หน้าผากโหนกนูน หีส่วนหีทุนคุณคงรู้ดี สวัสดีค่ะคุณพี่โคตรสกปรก
โคโสครับผม
มายืนอย่างอยู่ผู้เดียวอยู่นี่จะใส่สุดสีดำมาไว้อะไรผู้ใดมันก็ดำคักแน่แท้
เอากันไปใส่สีดำเจ้ากระเซ็บสีเดียวกันก็ข่อยสติ
ลืมข้าวนกเท่าทงตาแม่
ตีมาอย่างเราพอลูกเป็นโรคตับตีขึ้นขี้โพใหญ่แท้
โอ้ สิมาโลกตับจังไหนบ่ฮู้จักฉันมาสิไปหาหมอฉันได้โดนี่
เอาไปยังคือสิไปหาหมอ
ประจำเดือนประมาณ7-8 เดือนละยานทองยานอีแม่ด่าข่อยเลยว่าสิไปหาหมออยู่หนองแค่นี่สันดิ
โอ้ยสันดานบ่ดีเอ้ย
อีหยัง
ห่วยประจำเดือนประมาณ7-8 เดือนยังสิสงสัยอยู่ติมันท้องแล้วนี่นะ
ฮะอีหยังเกาะ
มันท้องแล้ว
ขันอีแม่ข่อยพูดว่าข่อยท้องเสียงไหนข่อยว่าเป็นข่อยยืงตีสันดอก
โอ้
ขันว่ายืงก็คือขี่บ่ออกจังเทีย
เอา
ท้องแล้วตีเอ้ยโอ้อาย
ขออนุญาตเตะแม่ม่านก่อน
โอ้ยอย่าเตะมันสิบาป
โอ้ว้าย เฮ้ยโลกดิน
เอา
บ่อน้ำข่อยพร้อมเนี่ย
บอกว่าจังไหน
โจโจ
โอ้ย ขี่กระตือกตัวน่ะข่อยมาสระบุรีมื้อนี้มีน้องหักอยู่ผู้หนึงมันคือนาดมาแต่พูดว่าสิมาเหลียดน้ำข่อยว่าซั่นคนละพอคนละแต่ว่าหักกันคือจังน้องคือจังอายอีหลี
เอา น้อง เป็นน้องฮักสติ ว่าอยากเห็นน้องเจ้า
โอ้ย อันนี้
ไม่
เย้ย
มาแล้วพี่น้อง
โอ้ยข่อยดีใจหลายเพราะว่าเคยเห็นเอื้อยดน
โอ้ย
คิดว่าหลายเย้ย
เฮ้ยอย่ามาคิดว่าเด็กไอ้ขี้เดียด มันแต่ขี้เดียดแต่มึงคุ้มหาแมงที่บอนถุงพลาสติกนี่
เอาถ้ามาหยุดบ้านนี่มันฝนตกเนาะกันเลยคุ้มมากเนาะ
ญาติเป็นไข่ว่าสันเทาะ
ย่าน
ปาดประโจกันโดนมึงเป็นโรคตับตีเอียนี่
ไปหาทวงเขา
เป็นหวัดจังไหน
ปาด
ค่อยยืนทอง
เดี๋ยวทองยังไงบ่นมึงทองคือกูตีบะเนี่ย
เอา ค่อยท้องซะบ่
กะทิทองก็ทองจะว่าไงปานนี้มึงเป็นขี่กาคือขาวคักแท้
โอ้ยถ้าดาบน้ำแนว ถ้าดาบน้ำแนวแปะแปะแนวหน้ามา
ไปเห็นจังไหนยี่หล่ามาบอกพี่น้องฟังดูมึงไปอยู่จังไหนสุมือนี่มึงสุขสบายดีบ่มึงเป็นจังไหนแน่
โอ้ย
โอ้ยขายหนังไก่ยังกูเห็นเข้าเจ้าเขาเป็นดามึงโขบโขบอยู่
เขาเป็นมาจากไหนล่ะ
เข้าเจ้าว่าซื้อมากินแล้วเทียนึงแขวหักว่าสั้น
ว้าย ข่อยก็เคยได้ยินเด้
ว่าจังไหน
เขาเจ้าบอกว่าซื้อไปห้องเรารถดีดีตัวกันรถไหล
โอ้ยอันนั้นแคบหมูพยาบาลฟินแลนด์ตัวนั้น
เอาคนละอัน
กูซื้อมากินอยุเทียนึงก็เตะเขาป้า
ปาด
มันหยาบหลายกูหยาบบ่ขาดแขวกูหลุด
อย่าเบาดังนะเขาสิเตะปากเขาเด้
โอ้ย
แต่ว่า อันเอี้ยดิเอี้ยได้เฮ็ดงานหยังเนาะบ่ได้พ้อกันดนนะ
เอื้อยบอ
เออ
นี่ล่ะยุดรอๆนี่ล่ะส่งของออกนี่ล่ะ
ของหยัง
ปลูกผักขายตลาดนัดนี่ล่ะ
อ๋อ
ผิดชอบมันบ่ล่ะพอมึงเหตุงานเหตุการณ์อีหยังล่ะอีหล่า
เพราะว่าเป็นโซ่เฟอร์ขับรถ
เอา
เพราะว่าอยู่บขสใช่ไหมท่านอยู่กรุงเทพพระท่าน
เอาขับรถสายใดมึงคือจังผัวเอื้อยแต่ผัวไอ้กับขับรถคือกัน
เอาแม่นซะบอกคือดีแท้
ขับรถคือกัน
อัน
ผัวมึงขับสายใดอีหล่า
สายอันกรุงเทพไปขอนแก่น
กรุงเทพเป็นขอนแก่น
เอื้อย
มึงกรุงเทพไปขอนแก่นมาตีผัวเอื้อยสายกวดขอนแก่นไปกรุงเทพใครอยู่หรอก
เออ โอ้ยเนาะ
มันสวนกันว่าดีเหรอเรา
แสดงว่าผัวจะกับผัวข่อยขี่รถสวนกันได้
เออขี่รถสวนทะเบียนรถผัวมึงยังเหรออีหล่า
อัน ต่อ
<laughs>
ตัวแอร์ดอ
ไว้
อ้าว
ทะเบียนรถเมล์มึงตีมิสระเอ
เอา ขอสีจำ
ตอง
ต้องจังใด
ต่อเต้าดอเด็ก1 2 3
บ่คือกันดอกเนาะ
สิบ่คือจังไดห้องไอเลขตองไม่นอห้องตัวมันเลขต่อเต้าดอเด็กคุณแม่ขอบคุณครับนี่เด้ผัวมึงเป็นบ่นี่
เออเนาะ ว่า
คือใส่หมวกคือกันแท้
ไปว่าแล้วดิบ
นี่
บ่แม่นผู้นี้คนละคน
เออ
จื้อหนาได้อยู่ เฮ้ย
ผัวจางข้างกูอดสาเอาเงินจากเรา1,000 ข้างกู
เจ้าข้างว่าจังไหนอ่ะ
ไปกันเอ เอ เอสะดอก
โอ้ย คือข้างจังสัน
อะไรก็ ข้างยังสาวแต่ยังกูข้างก็เป็นมันเพราะว่าน้ำของกูแกเอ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 เปิดประตูเฮือนออกไปหมาเต็มซึบลืมโยนกูเอินหมาจะได้บุ
เอา โอ้ย แต่เขาก็
ขันว่าเอากับบ่ได้ดอกมันบ่ได้เงิน
โอ้ยไม่ใช่หาเอ้ย
โอ้ยเนาะ
ว่ามันนี่กูคิดพอกูสิโทษไปด่ามันก่อนมึงมาด่ามันสอยเอื่อยเด้อล่ะ
อัน
อีหยัง
เมื่อคือกันนะครับข่อย
เอามึงไปหยัง
ผัวข่อยนั่น ข่อยละเสียใจมาแต่โดนโดนบุญ
เอาผัวมึงมีเมียน้อยตี
บ่
เป็นหยัง
ผัวข่อยมีเมียใหญ่
เอา แม
โอ้อีเป็ดเอ้ย
่มัน
เมื่อมันตายของมันเขาจะโทรหามันก่อนพี่น้อง
เออเดี๋ยวข่อยจะไปด่าซอยมึงโทรมาโลดอีเมียน้อยอีหาขวาต้มมึง
โทรแล้วรอมันหลับก่อน
เอา เอ้ย
วันตายของมันแท้ๆแล้วมันโอ๊ย
โทรศัพท์ข่อยมาอะไรเอ้ย
จัดการมันกะคัก
เจ้าดามัน
เอ้ยเอ้ย
มาด่าซอยเอื้อย
เลยแล้ว
เอ้ย
อีหยัง
อันเมียใหญ่มันโทรมาเดี๋ยวข่อยด่ามันเด้อ
เนี่ย คือโทรพร้อมกันแท้อีอันนี้
เอาข้าจันแยกกันโทษนะสันเด้อ
เออขอบความไผขอบความมันเออไอ้สิรับ
เออเออ
เออ
สายก่อนมึงเตอกูถามมึงมือตายมึงแท้ๆแล้วเพื่อนนี่
ด่ามันคักๆเลยเด้อมันเป็นเมียน้อยคนน่ะนะ
โอ้
เอ้า
หลับมันบ่เนาะ
ฮัลโหล สวัสดีอีเมียน้อยที่เคารพรักอย่างสูง
ฮัลโหล โอ้ย เฮ้ยมีความสุขกันโลดอีห่ามึง
มึงตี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 อีเมียน้อย
กูนี่ละกูนี่ละกูนี่ละกูนี่เมียน้อย
มึงมาคากแถมึงมาแกมากามึงเป็นปอบตีมึงก็บอกปล่อยผัวกูอีผีปอบมึง
เป็นน้ำมึงน่ะละว่ายังผัวกูนั่น
เอา
เฮ้ย คันมึงมาเป็นเมียไงกูบอกกับบ่ได้เป็นเมียน้อยดอกอีห่าต้มมึง
เอา
มึงมาหยาบกระดอกกระเดียแท้มึงมาหยาบกระดอกกระเดียแท้ตะกี้กูก็เป็นผัวกับเมียกูอยู่ดีๆมันพ่อมีมึงกูได้เป็นเมียหลวงซ้ำ
เฮ้ย
เอา
ฟาดมันคือปล่อยกูคักกูเนี่ยเถอะวะ
มึงสิเลิกบ่มึงสิเลิกบ่มึงสิป๋าผัวกูมาบ่
เอา2 ล้าน
เอา
มึงเสีย
แม่มันนี่
ปาดที่โทษ
โอ้
มึง
มึงเสีย2 ล้านตี
เออ
โอ้อีหนาโง่กูบ่ให้มึงดอกควยมึงล้านเก้า
อีห่านี่
มึงเสียบ่
คันมึงมาให้กู2 ล้านกูเอา10 ล้าน ถ้าท่านก็100 ล้านก็ได้
มึงอย่าพากูเล่นไก่คุกไหลอีผีปอบมึง
เออ
อันนี้บ่หารสาม
เออกูมีหลักฐานจ้า
กูจ้าง 2 ล้าน
เดี๋ยวมึงสิขึ้นอันนั้นนะกูว่า
ขึ้นอีหยัง
โหนกับปูน่ะ
หาขวบมึงเอ้ย
โอ้ย สำนีละฝันดีลาตีสะบัดอีเมียน้อย
โอ้ยอีห่าเมียใหญ่หลายหลายอีห่า
มันเป็นอย่างอีก
โอ้ยมันว่าให้เงินข่อย
เอา มันว่าจังได
2 ล้านก็บ่อยากให้เฮ้ย
มันให้เท่าใดล่ะ
เงินแต่ควบอยู่กับเรียกให้2 ล้านไว้
มันไปเสร็จแล้วผัวมึงมันขึ้นนานขึ้นมาแท้มันเป็นผู้จังไหน
ก็แต่ว่าบ่ได้เห็นหน้ากัน8 เดือนแล้วมันสิจื้อหน้าได้บ่บาดนี้
แม่นบ่
มันไปใส่แล้วนะคอกไว้
ผู้ใด
โอ้นี่เด้มาแล้วอีลา
อีโตไหนไปปักตะไคร่ยังเว้นผลห้ามกูฮะ
มาแล้วมาแล้วนี่เด้ผัวเอ้ยแม่
ว่ามันโดเรมอน
มาสวัสดีพี่ไอโตทำไมบักฮาเนี่ยว่าหนาคือแมวเป่าเนี่ย
เอา เอา
คนแม่มันหยังเบิ่งดูใส่เสียมึงจะใส่จังไดจะว่ากับดุมแตกออกนี่
เอา
กูบอกว่าจะกี่ไร ในเรียงนี่เขาแสดงคนทองสองคนมึงทองน้ำมูเห็นหยังมึงคือบอกเอาผ่าออกเอาผ่าน่วมออกมาทำไม
มึงอย่าเหยียดแห้ง
เอี้ย
เอา
เอี้ย
เป็นแค่เมียหลวงอยู่ซื่อ
มาสวัสดีพี่ไอมึงแต่เวลาดิผัวเอ้ยแม่
สิว่าพี่อ้ายจะไหนนี่กับผัวข่อยคือกันแหม
อีนี่แม่นจะเป็นบอกคนเงินเนาะผัวเอ้ยได้นี่ล่ะมึงจะหนามือตามั่วจังสัน
เอา
ผัวเอ้
ว่าหยอกอยู่
คือสิว่า
ยผัวเอ้ย
บ่นี่
จังสั้น
เอามันอยากหยอกอายมันเดียวไม่ได้พอ
เออจากหยอกไอ้เขยซะแล้ว
อยากหยอกให้เคย
ผัวข่อยได้นี่เอี้ย
เอา อีนี่แม่ผัวเอ้ยได้นี่แม่มึงสิผัวเอา
เอา มึงสิจังไงนะครับกู
ใจเย็นๆ
เอา
ผัวกูนี่แหม
ค่อยๆคุยกัน
เอามันจังไหนเดี๋ยวนี้แม่
ยังไงกับผัวข่อยผัวข่อยห้วย
ผัวเอ้ยได้เดี๋ยวนี้แม่ล่ะ
ค่อยๆคุยกัน
ผัวเอ้ย
ข่อยถือว่าเจ้าเป็นเอื้อยกับน้องข่อยได้ข่อยถือว่าหือรือกับเจ้าเด้
เอาผัวเอ้ยแม่ล่ะ
โอ้ย
เอาอีนี่
เอา
เป็นยังไงนะ
อหย่างง้อมานี่
อีหัวหล่นมึงเป็นยังไงน้องมึงเอ้ย
โอ้ย
มึงมาเลยอีผีกระสือเห็นอย่างก็ทองมึงมาอีแมวเป่า
เอาไอ้ เจ้าเป็นอันผู้
มึงมาต้องเลยไปเลยนะ
บอกอยู่นี่มึงกับผัวกับเธอตี
กูเมื่อยแล้ว อีสันดานทางใดปักตะไคร่ตั้งแต่น้ำเว้นฮะ
เอา ผัว
นี่เราต้นสายไปเหตุอีไหน
ข่อยแตกสาวมาดิ
มึงเห็นบอลเล่นเด็กจ้อย
โอ้ย
นั่นกูว่าแล้ว